I can swim. I can swim. ฉันสามารถว่ายน้ำได้ ฉันสามารถว่ายน้ำได้ I can eat. I can eat. สามารถกินได้ ฉันสามารถกินได้ I can go. I can go. ฉันสามารถไปได้ ฉันสามารถไปได้ I can learn. I can learn. ฉันสามารถเรียนรู้ได้ ฉันสามารถเรียนรู้ได้ I can write. I can write. ฉันสามารถเขียนได้ ฉันสามารถเขียนได้ I can sing. I can sing. ฉันสามารถร้องเพลงได้ ฉันสามารถร้องเพลงได้ I can dance. I can dance. ฉันสามารถเต้นได้ ฉันสามารถเต้นได้ I can read. I can read. ฉันสามารถอ่านได้ ฉันสามารถอ่านได้ I can drive. I can drive. ฉันสามารถขับรถได้ ฉันสามารถขับรถได้ I can jump. I can jump. ฉันสามารถกระโดดได้ ฉันสามารถกระโดดได้ I can draw. I can draw. ฉันสามารถวาดได้ ฉันสามารถวาดได้ I can sit. I can sit. ฉันสามารถนั่งได้ ฉันสามารถนั่งได้ I can walk. I can walk. ฉันสามารถเดินได้ ฉันสามารถเดินได้ I can try. I can try. ฉันสามารถลองดูได้ ฉันสามารถลองดูได้